สวัสดีครับสำหรับในคลิปที่สองนี้นะครับ เราจะเดินทางไป เราจะเดินทางไปที่ สถานที่ที่เขาเรียกว่าวังเทียมเมฆนะครับ ก็อยู่ใน เขตอำเภอคำชะอีเหมือนเดิมนะครับ อยู่ บ้านวังนองหรือเปล่านะฮะประมาณนี้แหละนะครับ ก็ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ผมก็บอกไปมั่วๆแล้วกันนะครับ ก็ไปดูเลยนะครับ สถานที่นะครับ หมู่บ้านเขาก็รู้สึกว่าเป็นหมู่บ้านแบบน่ารักน่ารักนะครับ ก็ยังคงสไตล์ภูไทยอยู่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราตอนนี้ก็ขับเคลื่อนออกไปนะครับ ไปทาง นะฮะกำลังเดินทาง ตอนนี้กำลังขี่มอเตอร์ไซค์ก็ดูบรรยากาศ รอบทางไปเลยนะครับ ก็เป็นทางเล็กๆนะครับ แต่ว่าทางดีนะผมว่าทางแบบเดินทางไปได้สะดวกสบายดีนะผมว่านะครับ เหมาะสำหรับ ใครที่มีรถมอเตอร์ไซค์แล้วอยากไปแบบทริปมอเตอร์ไซค์อะไรเงี้ยเนี่ยสถานที่นี้แหละเป็น เป็นสถานที่ที่โอเคมากๆเลย ที่จริงเป็นแคมปิ้งนะครับ ถ้าเป็นช่วงของฤดูหนาวเงี้ยนะครับ เหมาะสมเลยนะครับ ก็อยากจะขอเชิญชวนนะฮะถ้าใครมาผ่านมานะครับ ทางกาฬสินธุ์ทางมุกดาหารนะครับ ที่แถวอำเภอคำชะอีนะครับ อยากจะหาสถานที่ ลองไปชมบรรยากาศลองดูก็ ก็ลองดูนะครับ ลอง search เข้าไปดูก็ได้ว่าวัง วังเทียมเมฆหรือเปล่าประมาณนี้แหละนะฮะ ก็แคมปิ้งเป็นแคมปิ้งนะฮะก็เข้าไปดูได้ อันนี้ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปกับเพื่อนนะครับพอดีว่า ก็ได้บรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งนะครับทุกคนครับ อันนี้ให้ดูบรรยากาศข้างทางนะครับ มี เด็กๆด้วยข้างทางนี่ อันนี้ก็ยังไม่ถึงเลยนะครับ ผ่านประมาณสักสองหมู่บ้านได้นะครับกว่าจะถึงนะครับ อันนี้ใกล้จะถึงแล้วครับ ก็เป็นภูเขานะครับ ผ่าน แต่ว่าทางเข้าไปตอนนี้ก็ยังกำลังบูรณะอยู่นะครับ ก็จะเป็นทางอ่า ยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะครับ เป็นทางแดงนะถ้าแบบอีสานหรือว่าทางลูกรังนะครับ ทางลูกรัง
Gets kick.
นะครับ ก็เดี๋ยวเขาน่าจะทำเป็น สะพานดีๆ ตอนนี้ที่เราเห็นกันตอนนี้ก็เป็นสะพานนะครับ อีกสักหน่อยก็จะทำทำเสร็จ น่าจะทำเสร็จนะครับ ก็ได้ไปทาง ถามเขานะครับ อันนี้คือจอดถามทางอยู่นะครับ ว่าสามารถไปได้ไหมนะครับ ไปต่อได้หรือเปล่านะครับ แต่คือคือน่าจะไปต่อไม่ได้นะครับ ไปต่อไม่ได้ก็ จะต้องไปข้างรอบข้างทางนะครับ ไปรอบข้างทางนะซึ่งเป็น สะพานไม้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะได้เห็นสะพานไม้กันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางรถยนต์ข้ามไม่ได้นะครับ มีแค่รถมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวที่ข้ามได้ อันนี้เป็นรอบบริเวณตรงสะพานไม้นะครับก็จะขี่ไปแล้วนะครับ เป็นขี่มอเตอร์ไซค์ต้องขี่มอเตอร์ไซค์ข้ามเข้าไปอย่างนี้ข้ามได้นะครับอันนี้เขาก็จะมีป้ายขอความกรุณาไม่ให้รถยนต์ทุกชนิดผ่านนะครับเพราะว่า มันก็เป็นสะพานไม้นะครับก็รู้สึกเก่าด้วยนะครับ แต่ก็ผ่านไปได้นะครับสำหรับใครที่มีมอเตอร์ไซค์ก็อยากจะลองดูนะครับเส้นทางนี้ผมว่าเหมาะสมเลยแหละนะครับสำหรับใครที่ต้องการที่จะไปชมบรรยากาศนะครับยิ่งเป็นช่วงหน้าหนาวนะครับแต่ว่าหน้าฝนไม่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 แนะนำนะครับดูสภาพถนนแล้วน่าจะไม่รอดนะครับสำหรับหน้าฝนนะครับ ก็ขี่ไปนะครับบรรยากาศสองข้างทางก็จะเป็นทุ่งนานะครับเป็นภูเขานะครับอ่าต่างๆนานานะครับเป็นบรรยากาศแบบวิถีชีวิตนะครับภายในชุมชนบ้างนะครับมองไปก็จะมีทั้งมีสระน้ำมี ทุ่งข้าวมีภูเขานะครับใครชอบสไตล์นี้นะครับก็ไปได้ไปลองดูนะครับเส้นทางไม่ไกลมากนะครับจาก ตัว หมู่บ้านนะครับก็เข้าไปอีกสักประมาณ สามถึงสี่ โลนะครับจากหมู่บ้านคำพอกไปนะครับ ก็เข้าไป ไปว่านบางนองน่าจะอยู่ในเขตหมู่บ้านวังนองอะไรประมาณนี้แหละครับชื่อว่า วังเทียมเมฆนะครับ ก็ไปลองไปดูนะครับอันนี้ก็ยังไม่ถึงอีกนะครับนี่ก็ต้องผ่าน ทุ่งนาทุ่งอะไรไปนะครับถนนหนทางก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับ ก็แนะนำว่าไปช่วงหน้าหนาวช่วงหน้าหนาวนี่จะดีมากๆเพราะว่าน้ำก็จะลดแล้วก็น้ำก็จะเป็นคล้ายๆกับเป็น อ่างเก็บน้ำด้วยนะครับห้วยวังนองอะไรเงี้ยประมาณนี้แหละนะครับผมอาจจะอ่านชื่อผิดต้องขออภัยสถานที่ด้วยนะครับผมก็ ประมาณนี้นะครับอันนี้เป็นป้ายนะครับป้ายก็จะมีบอกทางที่จริงก็จะเป็น
สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็ถึงวังเทียมเมฆแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเข้าไปชมด้านในนะครับ แต่ว่าพื้นที่มานี่ก็เหมือนกับเป็นทางแดงมาเลยนะครับ ถ้าจะเอารถยนต์เข้ามานี่เข้ามาไม่ได้นะครับ ไม่แนะนำใช่ครับไม่แนะนำเลยนะครับ แต่ว่าในอีกอนาคตเราอาจจะเอามาได้เพราะเห็นซ่อมสะพานอยู่นะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นพื้นที่ประมาณนี้เลยครับ เขาบอกว่ามีร้านชาพยอมอยู่ข้างในด้วย ผมก็ยังงงอยู่ว่าเขามาตั้งได้ยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูแต่ว่าผมคิดว่าน่าจะไม่เปิด ผมคิดไว้ก่อนเลยว่าน่าจะไม่เปิดเพราะว่าตอนนี้คือรถใหญ่เอาเข้ามาไม่ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น หรือว่าเขาเอาเข้า ซาเล้งได้ อันนี้มันเข้าได้เหรอ ได้เหรอ อันนี้มันเป็นพื้นที่เขานะ เราจะเข้าไปไหมอ่ะอัน โอเคครับตอนแรกก็ตัดสินใจว่าจะเข้ามาหรือไม่เข้ามานะครับ เพราะว่าเห็นว่าเป็นพื้นที่ส่วนบุคคลด้วยนะครับ ก็แต่ว่ามีทางเข้ามาอยู่ข้างๆเลย อ๋อ เออ ก็เข้ามาก็น่าจะเข้ามาได้ ปิดจริงครับผม
เป็นห้องน้ำ
เอาเป็นห้องน้ำเหรอนึกว่านึกว่าเป็นร้านกาแฟโอ้โหเข้ามาสวยมากทุกคนเดี๋ยวเข้ามาดู
โอ
มาดูชม้
ว้าว
เกาะก้านเหลืองเออว่ามันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวนะเนี่ยที่จอดมอเตอร์ไซค์มีไก่ด้วยเนาะมีไก่ป่าเราสามารถเอาไปต้มได้ไหมฮะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคเดี๋ยวมาดูตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ ร้านกาแฟหาย
เปิดจันทร์ถึงศุกร์
โอเคเดี๋ยวโอ้ขอโทษครับ
เที่ยง เที่ยงถึงหกโมงเย็นเสาร์อาทิตย์
อ่า มาดูมาดูสิอันนี้เป็นป้ายนะครับเขาบอกว่าจุดบริการท่องเที่ยววังเทียมเมฆเปิดจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาเสาร์อาทิตย์เปิดวันที่เปิด สิบนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกากรณีในวันเมฆเรา สิบแปดนาฬิกาแต่ต้องเสียค่าบริการเพิ่มหนึ่งร้อยบาทขอให้ท่านเดินทางโดยสวัสดิภาพ วันนี้วันอะไรครับ
การ
วันอังคารเขาเปิด สิบสอง นะ
บริการเปิดเที่ยง ใส่อ่ะข้างเพจก็เปิด น้ำแข็งสิมาส่ง
เรามาดูกันฮะ
อันนู้น
มันก็จะเป็นน้ำมี
น้ำแข็งสิมาส่ง ตอนแต่เก่าไหนเขาเห็นว่า
มีค่าย มีค่ายด้วย
แล้วน่ะ
อันนี้เราเที่ยวฟรีไหมนี่
ฟรีไม่ได้เสียเงิน
ฟรี
เหรอ
แต่ว่าให้ออกก่อนเที่ยงเพราะจุดบริการจะเปิด
อ๋อโอเค
โอ้ยน้ำท่วมนี้ก็จะ แต่มันน้ำมันสูง
แต่ว่าสวยสวยจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดินมาชม ก็จะมีสถานที่ต่างๆ เกาะก้านเหลือง สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันที่วังเทียมเมฆนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ทุกคนเห็นกันก็จะมีเป็นแบบต้นไม้นะครับ ที่จริงเรามาในช่วงของหน้าอ่าเขาเรียกว่าหน้า อ่าปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็ พื้นที่ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ผมว่าน่าจะมามาช่วงหน้าหนาวน่าจะโอเคนะครับ ในช่วงนี้ก็เป็นหน้าใกล้หน้าหนาวแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวอาจจะเปิดให้บริการนะครับ วันนี้ยังไม่เปิดบริการ แต่ว่าอาจจะเปิดบริการอีกวันข้างหน้าเพราะทางก็ยังซ่อมไม่เสร็จนะครับ เรามาชมกันก่อนมีบรรยากาศโคตรดีนะครับดูครับต้นไม้ครับ โอเค ครับ อันนี้ก็เป็นสภาพพื้นที่ด้านในนะครับ ก็จะมีมดแมลงนิดนึงนะครับ นี่ครับ นี่เป็นสภาพพื้นที่ด้านในนะครับ ก็จะมีต้นไม้เยอะมากเลย ผมว่าน่าจะบรรยากาศร่มรื่นนะครับ ในช่วงของหน้าหนาวนะครับ ดูสิครับ มี เป็นแบบ มีที่นั่งมีอะไร ถ้ามาพักผ่อนหย่อนใจมา มาแวะมากินข้าวอะไรอย่างเงี้ยครับ มาปิกนิกมาปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยน่าจะโอเค อันนี้เป็นพื้นที่ ฝั่งทางด้านโน้นก็เป็นต้นไม้อย่างนี้เลยนะครับ มาหน้าหนาวน่าจะโอเค พื้นที่น่าจะแห้งพอดี แล้วก็มีพื้นที่ในการที่จะปูเสื่อนะครับ กินข้าวอะไรเงี้ย แล้วก็บรรยากาศดีด้วย นะครับ นี่ โอเค ตอนนี้เราอยู่ที่ป้ายของตรงนี้เขาเรียกว่าวังเทียมเมฆนะครับ <laughs> ก็มานะครับอยู่ที่คำชะอีเหมือนเดิมนะครับ อ่าก็ตอนนี้เป็นหน้าช่วงของหน้าปลายฝนต้นหนาวนะครับ ก็ เป็น low season นะครับก็ยังไม่ไม่ยังไม่มีนะครับ พื้นที่ของน้ำทางเข้าเนี่ยเดี๋ยวพามาดูว่ามันเป็นน้ำท่วมนะครับ ทุกคน น้ำยังท่วมอยู่เลย นี่ที่จริงต้องมี
ป่าป่าอยู่กลางแม่น้ำ
จะเป็นป่าอยู่กลางแม่น้ำอย่างนี้เดี๋ยวพาไปดู ถ้ามองเพลินๆอย่างนี้เหมือนกับคำชะโนดแต่ว่าไม่ใช่ต้นชะโนด <laughs> อย่างเงี้ยเห็นไหม
แต่ไปจองขึ้นสู่
อืมก็จะมีพื้นที่อยู่ตรงนี้นะครับ
ปีแล้วเหรอคะ
นี่
ครับทุกคนก็คงได้ชมบรรยากาศแล้วนะครับสำหรับสถานที่อีกหนึ่งสถานที่ครับในคลิปนี้นะครับ ก็ขอฝากไว้นะครับสำหรับใครที่สนใจก็เรียนเชิญนะครับ วังเทียมเมฆนะครับ